ความรักกับทาสแตกต่างกันนะ
ให้เสียงภาษาไทยโดย มาดูนะ ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะคะ
เขาไม่ได้ไม่รัก เขาแค่ไม่พร้อมทำตามทุกอย่างก็แค่นั้น เราต้องเข้าใจธรรมชาติของใจก่อน แม้ตัวเราเองก็อยากทำบ้าง ไม่อยากทำบ้าง การที่แต่ละคนนั้นจะทำตามสิ่งที่เขาคิด ไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลย ถ้าคิดได้แบบนี้ เราก็จะไม่รู้สึกน้อยใจในเรื่องของความรัก ถ้ารักแล้วต้องทำตามทุกอย่าง นั่นไม่ได้เรียกว่าความรัก นั่นเรียกว่าทาส เราก็รู้ตัวเองดีว่า เราไม่ชอบเป็นทาสของใคร แต่เราชอบให้คนมาเป็นทาสความรู้สึกของเรา ถ้ารักแล้วต้องยอมเราสิ แยกให้ออกนะ แต่ละคนนั้นต่างมีชีวิตเป็นของตัวเอง รักโดยไม่บังคับกัน รักด้วยความเมตตา รักด้วยความปรารถนาดีต่อกัน เลิกใช้ความรักเป็นข้ออ้างในการบังคับกันนะ แล้วเราจะสัมผัสความรักที่แท้จริงได้อย่างมีความสุข ลงมือทำเท่านั้นคือคำตอบ
ให้เสียงภาษาไทยโดย มาดูนะ